Welcome BACK to Channel 2026 Audi RS Q8 P900 ใหม่ล่าสุดคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสุดยอด SUV ตัวแรงที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคนที่หลงใหลความเร็วความหรูหรา และเทคโนโลยีในคันเดียวกัน เมื่อเห็นครั้งแรกต้องยอมรับเลยว่ารถคันนี้มีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ทำให้สายตาทุกคู่ต้องหันมามองดีไซน์ของมันไม่ได้มาแบบธรรมดาแต่มาในสไตล์ที่ดุดัน และล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิมเส้นสายภายนอกได้รับการออกแบบใหม่ ให้คมชัดโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าขนาดใหญ่ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล RS ตัดกับไฟหน้า Matrix LED ดีไซน์ใหม่ที่คมกริบจนดูเหมือนดวงตาเหยี่ยวด้านล่างยังมาพร้อมกันชนที่มีช่องดักลมขนาดใหญ่ เพิ่มความสปอร์ตและช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ได้จริง เส้นข้างตัวรถเน้นความบึกบึนของ SUV แต่ยังผสมผสานกับความโฉบเฉี่ยว ในแบบรถสปอร์ตหลังคาลาดเอียงเล็กน้อยสไตล์คูเป้เพิ่มความพรีเมียมล้ออัลลอยขนาด 23 นิ้วลายพิเศษสำหรับรุ่น P900 ถูกออกแบบ ให้ทั้งสวยงามและแข็งแรงเสริม ด้วยคาลิปเปอร์เบรกสีแดงที่บ่งบอกถึงความแรงแบบ RS อย่างแท้จริง ด้านท้ายรถเท่ไม่แพ้กันกับไฟท้าย OLED แบบใหม่ที่สามารถแสดงแอนิเมชันเวลาเปิดปิด พร้อมท่อไอเสียคู่ทรงใหญ่ RS Sport Exhaust ที่ปล่อยเสียงคำรามดุดันสะใจสายซิ่ง เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารความรู้สึกแรกคือความหรูหรา และล้ำยุควัสดุที่ใช้เน้นคุณภาพระดับสูงไม่ว่าจะเป็นหนัง Nappa Alcantara หรือคาร์บอนไฟเบอร์ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างลงตัวเบาะนั่งแบบ RS Sport ออกแบบมาให้โอบกระชับรองรับสรีระได้ดีแม้ขับ ด้วยความเร็วสูงพวงมาลัยหุ้มหนังตัดตรงด้านล่าง พร้อมโลโก้ RS ที่มาพร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ขนาดใหญ่ เทคโนโลยีในห้องโดยสารถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น Audi Virtual Cockpit รุ่นล่าสุด ให้ภาพคมชัด ขนาด 12.3 นิ้วปรับโหมดการแสดงผลได้ตามใจชอบจอ Infotainment กลางขนาด 14 1 นิ้วมาพร้อมระบบ MMA Touch Response ที่ตอบสนองรวดเร็วใช้งานง่ายรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวม ไปถึงระบบเสียงจาก Bang & Olufsen 3D Sound ที่ให้พลังเสียงรอบทิศทางเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์จริง ฮ่าฮ่าเบาะหลังเองก็ไม่ธรรมดากว้างขวางนั่งสบายเหมาะกับครอบครัวพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็เหลือเฟือทำให้ RS Q8 P900 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถสปอร์ตแต่ยังคงความเป็น SUV ที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน หัวใจสำคัญของรถคันนี้คือเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo 4.0 ลิตรที่ถูกปรับจูนใหม่ ให้รีดกำลังสูงสุดถึง 900 แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า 1,100 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ไปยังระบบขับเคลื่อน Quattro อันเลื่องชื่ออัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง 3.2 วินาทีเท่านั้น ซึ่งเร็วเกินกว่าจะเชื่อว่านี่คือ SUV คันใหญ่เสียงจากท่อไอเสีย RS Sport นั้นกระหึ่มเร้าใจ และสามารถปรับโหมดความดังได้ตามอารมณ์ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบช่วงล่างถุงลม Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับระดับได้ตามสภาพการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นโหมด Comfort สำหรับนั่งสบายในเมือง หรือโหมด Dynamic ที่จะปรับให้ช่วงล่างเฟิร์มขึ้นสำหรับการขับแบบสปอร์ตรวมไปถึงระบบเลี้ยวสี่ล้อที่ช่วยให้รถคันใหญ่ควบคุมง่ายขึ้นในทางแคบและมั่นคงยิ่งขึ้น เมื่อใช้ความเร็วสูงบนทางด่วน ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยก็จัดเต็มทั้งระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินกล้อง 360 องศา และ Night Vision ที่ช่วยตรวจจับคนเดินถนนหรือสัตว์ ในเวลากลางคืนทำให้มั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางจะปลอดภัยสูงสุด ราคาจำหน่ายในตลาดโลกของ Audi RS Q8 P900 คาดว่าจะอยู่ราวๆ 250,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 9 ล้านบาท เมื่อเข้ามาในประเทศไทย แต่แน่นอนว่าด้วยค่าภาษีนำเข้ารถยนต์หรูค่าตัวจริงในบ้านเราน่าจะสูงขึ้นไปถึงระดับ 15-20 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับรถที่รวมทั้งความแรงความหรูหราและเทคโนโลยีระดับสูงไว้ในคันเดียว หากถามว่า RS Q8 P900 คันนี้เหมาะกับใครคำตอบก็คือเหมาะกับคนที่อยากได้รถที่ทำได้ทุกอย่างในหนึ่งเดียว เป็นทั้ง SUV หรูสำหรับครอบครัวเป็นรถสปอร์ตที่สามารถเร่งความเร็วได้ทันใจ และยังเป็นรถที่มีภาพลักษณ์โดดเด่นทุกที่ที่ไปไม่ว่าจะขับในเมือง หรือทางไกลรถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด สรุปแล้ว Audi RS Q8 P900 ปี 2026 คันนี้คือการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างความแรง และความหรูหรามันไม่ใช่แค่ SUV ธรรมดาแต่มันคือ ซุปเปอร์ SUV ที่พร้อมจะท้าชนกับทุกคู่แข่งในตลาดไม่ว่าจะเป็น Lamborghini Urus BMW XM หรือ Mercedes AMG GLS 63 ใครที่กำลังมองหารถคันเดียวที่ตอบโจทย์ได้ทั้งความสบาย และความเร้าใจในการขับขี่ RS Q8 P900 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดในตอนนี้